สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter World Iceborne นะฮะ ภายในวันที่ผมอัพวิดีโอนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าตัวเกมนั้นอัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน สิบสามจุดห้า แล้วนะฮะ ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างอัปเดตเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลย แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสอยู่กับเจ้า Kulve Taroth ระดับ Master Rank นะฮะ ซึ่งมาใน Quest Eternal Gold Rush แบบ Event นะฮะ ซึ่งก็เพิ่มเข้ามาในส่วนของ Armor Set Master Rank รวมไปถึงการอัปเกรดอาวุธของ Kulve Taroth ระดับ High Rank ด้วยนะฮะเราจะไปเริ่มกันที่ Armor Set ละกันนะครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของ Armor Set นั้นก็จะใช้ส่วนประกอบ Material จาก Kulve Taroth Master Rank นะฮะ เพียงแต่ว่าก็จะค่อนข้างแบ่งชัดเจนเลยว่าเป็น part bulk ส่วนต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเขาหางนะฮะ เพราะฉะนั้นก็พยายามโฟกัสเรื่องการทำชิ้นส่วนแตกด้วยสักนิดนึงละกันนะฮะ มาเริ่มกันที่ชุด Alpha นะฮะ จุดเด่นสุดก็คงจะเป็น part ส่วนหัวนะฮะที่มีผมยาวมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนล่างที่เป็นกระโปรงแล้วก็เห็นขาต้นขาแบบตันๆของเรานะฮะ ไปดูกันต่อในส่วนของสกิลนะฮะ Kulve Taroth Master Rank มาพร้อมกับโบนัสสกิลสองสกิลนะฮะ Kulve Taroth Essence แบบใส่ สอง ชิ้นและ สี่ ชิ้นนะฮะ สกิลแรกคือ Gust นะฮะ ป้องกันการถูกโจมตีทีเดียวและตายนะฮะ เมื่อเลือดอยู่สูงในระดับหนึ่งนะฮะ อีกสกิลหนึ่งคือ Free Meal Secret นะฮะ ซึ่งมีโอกาสที่ไอเทมประเภทบริโภคจะไม่ถูกลดจำนวนเมื่อใช้งานนะฮะ ไปดูในส่วนของสกิล Alpha Set กันบ้างนะฮะ Free Element Armor Up Level สาม นะฮะ Crit Boost Level สาม Perk Performance Level สาม นะฮะ Wild Rank Level สาม Free Meal อัปเกรดจาก Level หนึ่ง มาเป็น Level สาม นะฮะ แล้วก็มี Speed Eating Level สาม นั่นเอง ซึ่งจะดูเหมือนสกิลมันจะ co กันมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะ Free Meal แล้วก็ Speed Eating ทีนี้ไปดูกันต่อในส่วนของ Decoration กันบ้างนะฮะ ส่วนหัวไม่มี gem slot เลยนะฮะ ส่วนลำตัวมี gem Level สาม สอง ช่อง ส่วนแขนมี gem Level สาม และ Level สอง อย่างละ หนึ่ง ช่อง ส่วนกระโปรงมี gem Level สอง หนึ่ง ช่อง และ Level หนึ่ง สอง ช่องนะฮะ แล้วก็ส่วนเท้ามี gem Level สอง หนึ่ง ช่อง และ Level หนึ่ง สอง ช่องนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า Alpha Set มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่ได้รับการแบกมาสู้กับ Kulve Taroth Master Rank นะฮะ เพราะว่า gem อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ตัวสกิลเนี่ยเหมาะแก่การเล่น support นะฮะ คือยืนกินยาช่วยให้กำลังใจเพื่อนอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็ให้เพื่อนช่วยแบกหาของ มาต่อกันในส่วนของ Beta Set กันบ้างนะฮะ Boy oh boy ผมชอบชุดนี้โคตรๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะส่วนแขน แล้วก็ส่วนกระโปรงนะฮะที่ด้านหลังมันเหมือนมีกระเป๋าตุ้งติ้งเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ แบบชอบมากๆเลย แน่นอนนะฮะ ในส่วนของสกิลก็มีโบนัสสกิลสองสกิลเหมือนกันกับชุดอัลฟานะฮะ มีสกิล Critical Boost Level สาม Speed Eating Level สาม นะฮะ เป็นตัวชูโรงของเซตนี้เลย มี Perk Performance Level สอง นะ แล้วก็มี Free Meal เพียง Level หนึ่ง เท่านั้น ทีนี้มาต่อกันในส่วนของ Decoration นะฮะ ส่วนหัวมี gem level สี่ สอง ช่อง level หนึ่ง หนึ่ง ช่องนะฮะ ต่างกันกับ Alpha แบบโดยสิ้นเชิงเลย ส่วนลำตัวมี level สี่ และ level สาม อย่างละ หนึ่ง ช่องนะฮะ ส่วนแขนมี gem level สี่ สอง ช่อง ส่วนกระโปรงมี gem level สี่ และ level สอง อย่างละ หนึ่ง ช่อง และส่วนเท้ามี gem level สี่ หนึ่ง ช่อง และ gem level หนึ่ง สอง ช่องนะครับ มี Equipment หลาย ๆ ส่วนที่น่านำไป Mix and Match มากเลยนะฮะ อาจจะเพราะด้วยความที่ Kulve Taroth Essence skill bonus นั้นใช้เพียงแค่ สอง ส่วนนะฮะ ในส่วนของส่วนหัวนั้นมี skill Female ซึ่งก็ดูจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบทั่วไปได้นะฮะ แต่หลักๆเลยคือ gem slot level สี่ สอง ช่อง และ level หนึ่ง หนึ่ง ช่องเนี่ย ผมถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลย ส่วนแขนนะมี cri boost level หนึ่ง gem level สี่ สอง ช่อง และก็ส่วนเท้านะที่มี cri boost level สอง แล้วมี gem level สี่ หนึ่ง ช่อง และ level หนึ่ง สอง ช่องเนี่ย ถือว่าให้ gem slot มาค่อนข้างเยอะ และ skill ค่อนข้างน่าสนใจนะ ก็สามารถเหมาะไป mix and match กับเซตอื่นๆได้พอสมควรเลยนะฮะ มาต่อกันในส่วนของการอัปเกรดอาวุธ Kulve Taroth ระดับ High Rank ขึ้นมาเป็น Master Rank นะฮะ ก่อนอื่นเลยตัวอาวุธนั้นสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด ห้า เลเวล แต่เพียงผู้เล่นอัปเกรดมาเลเวลเดียว ก็จะกลายเป็น Rarity ระดับ สิบสอง นะฮะ ก็คือยกระดับมาเป็น Master Rank เลย แล้วก็ได้รับ skill set bonus ของ Kulve Taroth Essence เข้ามาด้วย นั่นทำให้การใส่ Armor Set ของ Kulve Taroth นั้นก็จะลดจำนวนลงเข้าไปอีกนะฮะ สามารถเอาไป Mix and Match ได้ ซึ่งพออัปเกรดจนเลเวล ห้า แล้ว ตัวอาวุธเองก็ดูจะยังด้อยประสิทธิภาพกว่าอาวุธอื่นๆที่สามารถ craft ได้นะปัจจุบันนะฮะ ซึ่งตัวผมเองมองว่านี่เป็นช่องทาง bypass อีกช่องทางหนึ่งระหว่างผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะฮะ ซึ่งผู้เล่นใหม่สามารถไปตี Kulve Taroth ระดับ High Rank และหยิบอาวุธมาอัปเกรดมาเป็น Master Rank ซึ่งตัวอาวุธนี้สามารถสู้กับเจ้าพวก monster ระดับแถวแรกๆ tier แรกๆได้สบายๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของการอัปเกรดก็จะมีเพียงแค่ ห้า เลเวลนะฮะ แล้วก็ไป augment เหมือนอาวุธธรรมดาทั่วไป นั่นทำให้ช่วงแรกที่ผู้เล่นเข้ามายัง Master Rank เนี่ย สามารถมีอาวุธที่พอจะเอาไปเล่นได้ รวมไปถึงสามารถอาจจะพอเอาไปสู้กับซาฟี่ได้ หรือว่าหลังจากนั้นค่อยอัปเกรดไปเป็นพวกอาวุธอื่นๆ หรือจะเป็น Raging Bacterios หรือว่า Furious Rajang นะครับ ก็เป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ผมว่ามากครับ สวัสดีครับ